วิธีการสังเกตพฤติกรรมแฟนนอกใจ รู้สึกตังหงิดตังหงิดแปลกๆใช่ไหมครับไม่รู้ว่าคุณกำลังโดนสวมเขาอยู่หรือเปล่าอันแรกเลยพฤติกรรมบางอย่างของแฟนคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนไปจากเดิมเขาแปลกไปไหมที่แบบว่าลุกมาอย่างเช่นออกกำลังกาย ไปฟิตเนสแต่งเนื้อแต่งตัวทำตัวให้ดูดีขึ้นถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยปกติเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอาบน้ำอาบน้ำวันละครั้งหรือบางทีก็ขี้เกียจอาบก็ไม่อาบ แต่ หลังๆเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยอาบน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะดูแลตัวเองดีมากขึ้นออกกำลังกายโกนหนวดโกนเคราตัดผมซะเนียบเลยอะไรประมาณนี้หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยฮะแต่ก่อนเนี่ยไม่เห็นจะเป็นเลยคือไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนี้คือพอได้กับฉันแล้วเธอก็ไม่ได้รักษาเนื้อรักษาตัวเลยแต่พอช่วงระยะหลังๆเนี่ย มันเปลี่ยนไปอ่ะพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ยฮะ พอถามนะเข้าไปถามเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ไม่มีอะไรก็แค่อยากสวยอยากหล่ออยากดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เขาเนี่ย ต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่ปุ๊บปั๊บรับโชคอย่างเงี้ยคือปุ๊บปั๊บเริ่มเปลี่ยนอย่างที่เรารู้สึกได้เห็นได้ชัดเนี่ยว่ามันแตกต่างเนี่ยอย่างเนี้ยเขาอาจจะ ไปเจอไปปิ๊งใครก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะ เขาก็อาจจะได้แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการไปเจอคนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ต้องดูกันไปยาวๆนิดนึงครับ วิธีการสังเกตลำดับต่อมานะครับ ก็คือว่าคุณเนี่ยลองไปหาเขาไปเจอเขาโดยที่ไม่บอกล่วงหน้า แอบ หาเหตุผลอะไรก็ได้ที่มันดูแนบเนียนหน่อยนะครับคือไม่ใช่ว่าจ้องจะไปอย่างเดียวเลยคืออาจจะแบบแวะผ่านมาแล้วก็แวะมาเจออย่างเนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคือแวะเอาของ มาฝากคุณพ่อคุณแม่เขา หรือว่าแวะเอาอะไรมาให้ก็ได้โดยที่ไม่บอกเขาล่วงหน้า นะแล้วลองสังเกตพฤติกรรมเขาดูแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ อยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันหรือไม่แต่งงานกันก็ตามเนี่ย คุณลองทำอะไรอย่างเช่นกลับบ้านเร็วกว่าปกติ หรือว่า ทำอะไรที่มันผิดไปจาก ตารางเวลาของคุณแบบเดิมๆอ่ะอย่างเช่นแบบโทรลาป่วยแม่งเลยอย่างเงี้ย <laughs> โดยที่ไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยที่โดยที่แฟนคุณเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวมาก่อนนะแล้วคุณลองสังเกตพฤติกรรมเขาดูว่า เขามีอารมณ์โกรธหรือเปล่าอย่างเช่นเฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนทำไมนู่นนี่นั่น พฤติกรรมอะไรที่มันดูไม่มีเหตุมีผลหรือว่าเขากลัวดูวิตกกังวลดูมีอะไรครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา ครุ่นคิดนะครุ่นคิดคืออะไรที่มันดูไม่ใช่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปเขาทำกันอะ พฤติกรรมที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะ อะไรกันเราเอาแค่เอาของมาฝากทำไมต้องมาโมโหเราทำไมต้องมาแบบเฮ้ยดูอาการกลัวหรือว่าหวั่นวิตกประหม่าอยู่ตลอดเวลาถ้ามีลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ สังเกตดีๆนะมีสิทธิ์ เทคนิคการสังเกตลำดับต่อไปนะครับ ทำตัวเป็นคนคุยขยะ ไปคุยขยะฮะไปคุยถังขยะไปดูในถังขยะ ถังขยะนี่มันเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังขยะที่เป็นถังขยะจริงๆนะฮะที่เราเอามือไปจับไปต้องได้หรือว่า Recycle Bin ในคอมพิวเตอร์เองก็ตาม คุณอาจจะเจออะไรที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้คือคนทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะทิ้งของเขาจะทำลายหลักฐานอะไรเงี้ยเขาก็จะทิ้งขยะใช่ไหมคุณอาจจะเจอของแปลกๆบางอย่างเช่นกระดาษเขียนโน้ตอะไรแปลกๆที่คุณไม่คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมีไอ้กระดาษอันนี้ด้วยหรือว่า ทิชชู่ ทิชชู่ของร้านกาแฟ ร้านหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในละแวกชีวิตเขาเลยอ่ะไม่ได้อยู่แถวที่ทำงานไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือว่าคุณไม่คิดว่าเขาจะไปนั่งร้านนั้นได้แก้วน้ำนะแก้วกาแฟแก้วน้ำ ใบเสร็จนี่ใบเสร็จที่รับเงินมาอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย หรือถ้าจะเป็น Recycle Bin ในคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็น รูปภาพแปลกๆรูปสถานที่แปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองเข้าไปสังเกตดูนะครับเข้าไปบ่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดมากๆแต่ก็อย่าทำให้เขา รู้สึกว่ามันอึดอัดมากเกินไปเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ไปมีคนอื่นแล้วเนี่ยแล้วคุณเข้าไปยุ่งยากกับชีวิตเขามากเกินเนี่ยมันทำให้เขาอึดอัดแล้วเขาอาจจะไปจากคุณเพราะเหตุผลด้วยตัวคุณเองมายุ่งยากกับเขามากเกินไปก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับลองสังเกตดูจากพฤติกรรมการใช้มือถือของเขา อันนี้หลายๆคนก็คงจะคิดได้นะฮะคงจะทำกันอยู่แล้วแหละคือถ้าปกติเขาไม่ได้เป็นคนสายไอทีหรือว่าแบบติดมือถือขนาดนั้นแล้วหลังๆมาเนี่ย เขา ติดมือถือจ๋าเลยอ่ะ จะกินจะนอนจะอยู่ไหนก็เล่นตลอดเวลานะเข้าห้องน้ำยังเล่นด้วยเลย จะนอนแล้วเนี่ยปกติเนี่ยไม่แชทไม่อะไรแล้วยังมาแชทต่อยังมาเล่นต่อถ้า nature เขาไม่ได้แบบว่า ติดพวกออนไลน์มากติดเกมติดอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาติดจริงๆอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ติดมือถือนะครับแต่เขาอาจจะติดคนที่เขาคุยด้วยในมือถือนั้น อยู่ก็ได้ลองหาทางลองเช็คดูบ้างบางครั้งบางคราวนะ เทคนิคต่อไปนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การไปสังเกต ว่าเขานอกใจคุณหรือเปล่าซะทีเดียวนะ แต่มันเป็นการที่ เรียกว่า เช็คเรตติ้งนิดนึงเช็คความน่าจะเป็น ซึ่งอาจจะเป็นต้นตอของการที่แฟนคุณจะนอกใจคุณก็ได้นิดนึง คือลองแกล้งไปออดอ้อนออดซ้อ <laughs> ลองแกล้งไป หยิกแก้มเล่นจี้เอวหรือว่ากอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไรกันไอตอนที่คุณจีบจีบกันเนี่ยคุณเล่นอะไรกันเนี่ยอยากจะไปแตะเนื้อต้องตัวกันยังไงอย่างเงี้ยฮะ ลองเล่นดูกับเขา นี่สำหรับคู่ที่ ต้องคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ จนหลังๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มชาชินกันไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ลองมาทำดูกลับมาทำดู ถ้าเขาเล่นด้วยตอบเนี่ยก็ มันเหมือนกับว่าความรักคุณก็ยังกำลังดีอยู่แต่ถ้าเขาไม่เล่นด้วยตอบเนี่ยอันเนี้ยเริ่มมีสิ่งที่คุณจะต้อง วิตกกังวลหรือว่าเก็บมาไว้พิจารณาแล้วเขาโกรธหรือเปล่า เขาหงุดหงิดกลับมาหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่เฉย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 ชาๆนะครับผม ถ้าเขาโกรธเขาหงุดหงิดแล้วเขาไม่ได้เหนื่อยนะเขาไม่ได้เหนื่อยจากงานไม่ได้มีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจอันนี้น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาหงุดหงิดใส่เราหรือว่า เขาต้องมารู้สึกแปลกๆหรือยังไงนึกออกไหมคือถ้าเขา มาหงุดหงิดเนี่ยไอ้เฉยๆเนี่ยมันยังโอเคมันยัง รู้ได้ว่าเราคบกันมานานแล้วแต่ว่าไอ้ถ้าไม่เฉยเนี่ยแล้วแสด